สวัสดีครับ พบกับช่างเจกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มากับ โตโยต้า อัลติส นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ใครใช้รุ่นนี้อยู่แน่นอนครับ คิดว่าน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าโรคประจำตัวเขานะครับ แอร์นะครับ เย็นบ้างไม่เย็นบ้างถึงขั้นไม่เย็นเลยนะครับ โรคประจำตัวนะครับ หลายคนเปลี่ยนวาล์ว control นะครับ เปลี่ยนมันทุกสามเดือนเลยนะครับ ก็ไม่รอดนะครับ อ่า เคสนี้ได้พูดคุยกับเจ้าของรถนะครับ คนที่นำรถมาซ่อมแล้วนะครับ ให้พิจารณาก่อนนะครับ ให้พิจารณาก่อนว่าเราจะซ่อมเบื้องต้น หรือว่าจะซ่อมเพื่อที่จะนำไปใช้งาน ถ้าซ่อมเพื่อจะใช้งานนานๆเนี่ย แน่นอนครับ เปลี่ยนวาล์ว control เนี่ยไม่ใช่ทางเลือกแน่นอน การยกคอมเพรสเซอร์หรือยกระบบเท่านั้นเป็นทางออกที่ดีที่สุดมาดูกันนะครับว่าทำไมลูกค้านะครับ ถึงเลือกที่จะซ่อมเพื่อใช้งานนะครับ ให้ดูตาแมวก่อนนะครับ จะเห็นว่ามันขุ่นดำนะครับ ขุ่นดำเลยนะครับ อ่า มันดูใสดูใสนะครับ แต่มันขุ่นดำนะ มันไม่ได้ใสแจ๋วนะครับ เห็นไหมนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ตัวนี้ปล่อยน้ำยาออกนะครับ กลิ่นน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ กลิ่นแบบฉุนๆ กลิ่นไหม้นะครับ อ่า ก็ตามที่บอกครับว่าคอมพวกนี้มันจะหมุนตลอด น้ำมันคอมเพรสเซอร์มันจะเสื่อมไว ประมาณแสนสองเนี่ยนะครับ ประมาณแสนสองแสนสามนะครับ วาล์ว control มักจะเสีย ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่มักจะเสีย เพราะว่าน้ำมันคอมมันเสื่อม แต่ตอนนี้มันคอมเสื่อมเนี่ย กระบอกสูบเนี่ยของลูกสูบเนี่ยมันหลวมไหม ไอ้ตรงเนี้ยเราตอบลูกค้าไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่สามารถเอามือหมุนแล้วก็มามีกำลังองค์กำลังอัดโดยการใช้ประสบการณ์หรือความประมาณการได้นะครับ อ่า ถ้าวาล์วไม่คุมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ อ่า ดังนั้นถ้าคือหลักแสนแล้วเกิดอาการนะครับ เย็นบ้างไม่เย็นบ้างก็ทางที่ดีสุดคือยกระบบใหม่นะครับ ยกระบบใหม่แพงแต่ใช้ได้นานนะครับ แต่ถ้างบไม่พอนะครับ หรือว่าอยากให้ซ่อม safe safe ก็เปลี่ยนวาล์ว control นะครับ แต่การเปลี่ยนวาล์ว control มันก็จะมีกรรมกรรมวิธีของมันอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนวาล์ว control แค่ไอ้แท่งทุ่นๆแล้วก็จับยัดจับใส่มันไม่จบหรอกแบบนั้นนะโอกาสที่จะใช้ได้แบบสองปีสามปีเนี่ยมันน้อยนะครับ เรียกว่าร้อยคันอาจจะรอดแค่คันเดียว แต่ถ้าทำตามขั้นตอนเนี่ยเปลี่ยนวาล์ว control อะไรอย่างเงี้ยนะครับ กรรมวิธีมันก็จะเยอะนะครับ ค่าใช้จ่ายก็พอสมควร แต่ว่ามีแนวโน้มที่จะใช้ได้ค่อนข้างนานนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าตัดสินใจแล้วว่าไม่อยากเสี่ยงไม่อยากลุ้นคือ ฉันเน้นใช้งานอย่างเดียวซ่อมรอบเดียวแล้วก็ใช้มันนู่นอ่ะ อีกแสนโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับอารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็คงต้องบอกว่ายกใหม่ทั้งระบบครับ เพราะว่าน้ำมันคอมนั้นมันเริ่มดำแล้วนะครับ ตอนนี้เจก็ทำการปลดนะครับท่อสายกลางนะครับก็เห็นน้ำมันนะครับเหลืองดำเลยนะครับ เนี่ยที่ตาแมวนะครับมันดำก็แบบนี้แหละครับ ถามว่าจะล้างและใช้ได้ต่อไหม จะล้างก็ได้นะครับแต่การล้างนั้นมันไม่ออกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเป็นการ ยื้อออกไปนะครับถ้าดำแบบนี้โอเคดับเปลี่ยนวาล์ว control แล้วล้างพงล้างแผงเนี่ย รอจังหวะที่แค่ว่ามันเกิดอาการแล้วค่อยยกใหม่ในรอบหลังอันนั้นน่ะช่างเจ จะ เห็นด้วยนะครับแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนคอมไปเลยช่าง อันนี้ช่างเจคงต้องบอกว่ายกแผงนะครับยกตู้ใหม่ไปเลยนะครับแล้วล้างไล่หมดเลยเพื่อไม่ให้น้ำมันเก่าสีดำเนี่ยที่มันค้ำๆเนี่ยเหลือในระบบนะครับเพราะว่าการรับประกันคอมเพรสเซอร์นั้น ถ้าน้ำมันคอมเพรสเซอร์ มีสีอื่นผสมนอกจากใสเนี่ย มันจะมีปัญหานะครับถึงผมจะสามารถพูดคุยกับทาง ศูนย์เดนโต้ได้เนี่ย แต่ถ้า ช่างเทคนิคเขาฟันธงว่ามันไม่ได้จริงๆครับเขาไม่สามารถที่ไปคุยกับ อะไรอย่างนี้ได้อีกเนี่ยมันก็ ก็นั่นนะครับอ่า เราเปลี่ยนดีกว่าคือบอกได้คำเดียวเปลี่ยนเพื่อความสบายใจนะครับถ้างานมันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยเปลี่ยนตู้เปลี่ยนคอมเปลี่ยนแผงเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของช่างเจที่จะต้องรับผิดชอบแต่ถ้าอย่างเนี้ยล้างไปแล้วเกิดนะครับมันมีปัญหา เอาละนะครับคอมเคิมเคมไม่ได้เนี่ยยุ่งเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับแผงคอนเดนเซอร์นะครับแล้วก็เอาตัว dryer ออกมาแล้ว เห็นไหมครับดำปีเหม็นเลยนะครับเหม็นมากนะครับ นี่ เป็นไงครับ ดำปีนะครับกองเกิงตันน้ำมันไหม้ เนี่ยนะครับถ้าล้างเนี่ยถามว่าล้างอ่ะผมบอกได้ว่าล้างได้แต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในกรณีเปลี่ยนคอมไปแล้วเกิดมันมีอุบัติเหตุอ่ะคอมเกิดมีปัญหาเนี่ย นะครับแล้วเราต้องเอาไปเคลมอะไรเงี้ย เปิดออกมาปุ๊บเนี่ย เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับหรือมีน้ำมันหยดออกมาเป็นสีดำเนี่ยคือจบเฮเลยนะครับเขาบอกว่าล้างระบบไม่ดีหรือว่าแผงระบายความร้อนไม่ได้ ทำให้น้ำมันคอมไหม้น้ำมันคอมดำทำให้คอมเสีย จบเฮเลยนะครับคอมลูกละหมื่นกว่าบาทไปกับอากาศเชียวนะครับตังนั้นนะ นะครับดังนั้นเปลี่ยนเพื่อความสบายใจนะครับอันนี้บอกแค่ว่าเปลี่ยนด้วยความสบายใจและมันเป็นขั้นตอนของ งานเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์อยู่แล้วนะครับเรื่องเวลาเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แล้วก็ต้องเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ด้วยนะครับส่วนใหญ่จะเปลี่ยนมากกว่าล้างนะครับเพราะว่าล้างเนี่ยมันล้างไม่ค่อยออกนะครับ นี่ก็เอาท่อเทอร์นะครับ ออกมาล้างเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันใสกริกเลยนะครับนี่ จะไม่ได้ขุ่นมัวหมองนะครับ เรียบร้อยนะครับ ท่อเทอร์ขาวหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทยอยประกอบนะครับ แล้วก็ไปเบิกอะไหล่จาก ทางศูนย์เดนโซ่นะครับ อะไหล่ชิ้นที่หนึ่งมาแล้วนะครับ ก็คือแผงคอนเดนเซอร์นะครับ เบิกจากศูนย์เดนโซ่มาเลยนะครับ ใหม่กิ๊กๆนะครับอ่า มาถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการติดตั้งนะครับ ตัวแผงคอนเดนเซอร์แทนที่แผงคอนเดนเซอร์เดิมนะครับ ที่ น้ำมันมันไหม้นะครับ น้ำมันไหม้ค้างในแผงนะครับไหม้หมดเลย ก็เป็นเหตุให้ที่ แอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์นั้นเสื่อมสภาพด้วยนะครับ ก็รวดจัดไปในรอบเดียวนะครับ ลูกค้าเน้นใช้งานนะครับ ซ่อมรอบเดียวให้จบนะครับ อันนี้เราก็เขียนเลยนะครับอ่าวันที่นะครับ วันที่ สิบห้า เดือน หก ปี หกหก นะครับ รับประกัน สอง ปี พี เจ แอร์รถยนต์ อันนี้คือเรามั่นใจอยู่แล้วนะครับ ว่าของที่เราเลือกทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแท้ไม่แท้อย่างไรนะครับนำเข้าเอ่ยอะไรเงี้ย เรามั่นใจว่าเราเลือกของมาให้ลูกค้าดีนะครับ ดังนั้นเราจึงกล้ารับประกันนะครับ ชิ้นส่วนอะไหล่สองปีนะครับ รับประกันงานประกอบหนึ่งปี อันนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวข้อต่อนะครับ ข้อต่อท่อออกมาแล้ว เดี๋ยวจะไปหาซื้อให้นะครับ หมดสภาพแล้วนะครับ เอาอันนี้ไปล้างมานะครับ ก็จะเห็นว่ามันก่อนนะครับ มันถูกกัด น้ำหม้อน้ำนะครับ หมดสภาพแล้วนะครับเนี่ย มันกัดแล้วนะครับ ซึ่ง แน่นอนนะครับ อันนี้จะหัก ก็เรียบร้อยนะครับ ใส่ทองเหลืองมาแล้ว น้ำหม้อน้ำมันกัดนะครับ มันหมดสภาพ น้ำหม้อน้ำมันต้องมีระยะเปลี่ยนถ่ายนะครับ ย้ำว่าเปลี่ยนถ่ายนะ ไม่ได้เติมเพิ่ม อันนี้ต้องเปลี่ยนถ่ายนะครับ นี่เราก็เข้าสู่ขั้นตอนการถอดคอนโซลอัลติส สองพันสิบเอ็ด นะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ คือเคสนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ทงไม่เช็คอะไรทั้งนั้นนะครับ ลูกค้าบอกเอาซ่อมให้มันดีนะครับ เอาให้ใช้งานได้ไม่อยากมามีปัญหาปวดหัวนะครับ ซึ่งถ้าเป็น โดยปกติแล้วเนี่ย มักจะเลือกเปลี่ยนวาล์ว control นะครับ แล้วล้างแผงเปลี่ยน dryer ตาม step ขั้นตอนเบื้องต้นนะครับ ไล่ระบงระบบอ่า แต่เคสนี้คือความต้องการนะครับ และจุดประสงค์คือซ่อมครั้งเดียวแล้วใช้ให้นานนะครับ อ่า นั่นก็จัดให้นะครับ รับรองว่าใช้ลืมช่างแน่นอนนะครับ แถมมีประกันชิ้นส่วนอะไหล่สองปีด้วยนะครับ ใช้กันสบายใจแน่นอน อ่าตอนนี้ช่างเจก็ทำการยกคอนโซลออกแล้วนะครับ พอมาจะถอดด้านล่างนะครับ ก็เห็นเลยว่าโดนเจาะตู้ล้างมาแล้วนะครับ ก็ ดีแล้วนะครับพี่ช่างเจเนี่ย นำให้ยกระบบนะครับ ไม่ได้ยกแค่คอมนะครับ คือยกเปลี่ยนตู้แผงวาล์วนะครับ เปลี่ยนไปเลยนะครับ อ่า นี่มีการเจาะมาแล้วนะครับ แนวโน้มที่ตู้แอร์จะเละเทะก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็เดี๋ยวเราแกะออกมาดูกันนะครับ เพราะตอนนี้ถอดไปได้พอสมควรละ อ่าตอนนี้ช่างเจก็นำชุดตู้ Cooling Unit นะครับ ออกมาเรียบร้อยนะครับ โอ้มี ขี้หนูแล้วนะครับ หนูมานะครับรอยหนู ก็คงต้องจัดการนะครับ ปิดช่องลมนะครับ ปิดช่องลมหน้ารถไม่งั้น เนี่ยรอยฉี่มันนะครับ เดี๋ยวเข้ามาในรถเลยยุ่งเลยนะครับ มาดูสภาพตู้ก่อนช่างเจก็ยังไม่ได้ดู นั่นไงเห็นไหมนะครับ บอกแล้วนะครับ เจาะมานะครับ ถ้าเจาะมาเนี่ย ไม่รอดหรอกนะครับ แบบเนี้ยนะ เป็นขลุ่ยเลยนะครับ ดีนะครับที่ประเมินเปลี่ยนตู้ไปด้วย อ้าวนี่เราเปิดฝาออกมาให้เห็นกันจะๆนะครับ ว่าเนี่ยแหละครับน้ำยามันจะตกค้าง เพราะว่าลักษณะมุมล้าง นะครับ มุมล้างมันล้างได้ไม่เอี่ยมหรอกนะครับ เหมือนเรา ไม่ได้ลงไปอาบน้ำอ่ะนะครับ เนี่ยมันก็อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ เห็นไหมน้ำยามันก็จะตกค้าง ตู้ก็เสียก็ผุกันไปนะครับ เนี่ยมันล้างออกไม่ได้นะครับ การล้างแบบไม่ถอดไม่ใช่ไม่ดีนะ มันอยู่ที่ฝีมือการล้าง แต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเจาะล้างมาแบบนี้นะครับ ไม่รอดนะครับ ส่วนใหญ่เลยไม่รอด เราก็จะพานให้ตัวยางเนี้ยเสียด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำยาที่เอามาล้างตู้มันร้อน แล้วทำให้ยางเสียนะครับ ก็ต้องทิ้งมันไปนะครับ ก็ต้องถอดยางนี้ออกนะครับ ใช้งานไม่ได้ ก็อาจจะได้ยินเสียงน้ำหยด นะครับ อาจจะได้ยินเสียงน้ำหยดกระทบกับตัว พื้นนะครับ อันนี้นะครับ ช่างเจก็ไปรับคอมเพรสเซอร์มานะครับ อันนี้ต้องบอกว่า ขอให้ทางผู้ใหญ่ในเชียงใหม่ครับ จัดการเรื่องคอมให้หน่อยนะครับ เพราะว่า ของทางศูนย์เดนโซ่หมดนะครับ แต่พอดีเขามีสต็อกอยู่ช่างเจก็เลยขอเข้ามานะครับ ไม่งั้นนั้นแย่แน่นะครับ เพราะว่าสั่งจากต่างจังหวัดแล้วต่างจังหวัดก็ลืมส่งมาให้ช่างเจอีกเช่นกันนะครับ แย่เลยนะครับช่างเจงานเข้าเลยนะครับ ก็ยังดีนะครับที่ยังเหลืออยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็ไปจัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวตัวตู้นะก็ไปเบิกตาม ศูนย์นะครับ ตามปกติเลยนะครับ ท่อนะครับ ท่อน้ำนะครับ ตัวนี้ช่างเจจะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมนะครับ เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียม เพราะว่าของเก่ามันจะเป็นแบบ เหมือนคล้ายๆคาร์บอนมันชอบเสียนะครับ Expansion Valve นะครับ เบิกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำการประกอบ อันนี้ก็เป็นนะครับคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวที่ ต้องเปลี่ยนนะครับ และอันติดทุกตัวนะครับ จะต้องได้เจอนะ คือตัวนี้เลยนะครับ อันนี้คือวาล์ว control นะครับ นี่คือวาล์ว control มีหน้าที่ควบคุมแรงดันนะครับ ที่คอม มันทำมานะครับ ออกมานะครับ จะออกมามากออกมาน้อยอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ดังนั้นถ้าตัวนี้ไม่ทำงานจะถามว่าคอมเพรสเซอร์มีกำลังอัดไหมช่างไม่สามารถตอบได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้ามีกำลังอัดออกมาแล้วถามว่ากำลังอัดแต่ละสูบมันดีไหมก็ตอบไม่ได้อีกเช่นกันนะครับ อ่าเนี่ยแหละครับ เวลาอันติดวาล์ว control เสียนะครับ ต้องเผื่อใจเรื่องคอม ถ้ารับความเสี่ยงได้ก็เปลี่ยนแค่วาล์ว control นะครับ อันนี้เราก็ทำการเปิดฝานะครับ เพื่อที่จะนำน้ำมันคอมเพรสเซอร์ออกมาครับ ตัวนี้เทออกมามีอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร อ่า น้ำมันนะครับที่ติดมากับคอมไม่ว่าคอมนั้นจะเป็นคอมแท้ไม่แท้อย่างไรนะครับ ช่างเจจะไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ เราจะต้องมาคำนวณน้ำมันคอมใหม่ทั้งสิ้นนะครับ เพื่อ set up ระบบ ดังนั้นจะไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับ ว่าน้ำมันคอมจะดีเลิศประเสริฐศรีขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ช่างเจก็ทำการนะครับประกอบตู้เตอร์เรียบร้อยนะครับ วาล์วเวิลใหม่หมดนะครับน็อตนะครับเปลี่ยนเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวยึดวาล์วเพราะว่าน็อตจุดนี้นะครับ มันชอบเป็นสนิมนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นสแตนเลส ล้างท่อทุกเส้นใหม่กริกเลยนะครับ คอมประกอบแล้วนะครับอ่า แผงประกอบแล้วนะครับ อัดแรงดันเช็ครั่วนะครับ ตามมาตรฐานของ พี เจ แอร์ รถยนต์ก็คือ สามร้อย พี เอส ไอ ขึ้นไปนะครับ เคสนี้อัดที่ สามร้อยยี่สิบห้า พี เอส ไอ นิ่งกริกนะครับ งานประกอบไม่มีปัญหานะครับ งานประกอบไม่มีปัญหาก็ต่อไปก็จะเป็นการ vacuum ระบบนะครับ การทำสุญญากาศ อ่านี่เราก็จะทำการ vacuum นะครับ ก็จัดการเตรียมน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ น้ำมัน ยู วี นะครับ ตาม โปรแกรมงานของทางร้านนะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์ไม่ได้เทออกมา เจ็ดสิบ ก็ใส่ เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้ต้องตวงวัดใหม่เนอะ ใครเปลี่ยนคอมแล้วไปใช้ เจ็ดสิบ ตามที่เทออกมานี่หายนะเลยนะ อ่าอันนี้ก็เตรียมของแล้ว เดี๋ยวจะทำการ vacuum นะครับ แล้วก็ระหว่าง vacuum เนี่ยก็จะไปทำการประกอบคอนโซลนะครับ น่าจะเสร็จพอดีนะครับ กับการ vac ให้ได้ค่าที่เราต้องการนะครับ อ่าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมเติมน้ำยาเสร็จเรียบร้อยให้ดูว่าทำอะไรบ้าง ก็มีเปลี่ยนนะครับท่อนะครับจาก อ่าแบบ คล้ายๆคาร์บอนนะมาเป็นสแตนเลสอ่าเป็นอลูมิเนียมขอขออภัยพูดผิดเป็นอลูมิเนียมใช้ทนแน่นอนนะครับ เปลี่ยนแผงนะครับเป็นของเดนโซ่นะครับ คอมนะครับเป็นคอมแท้เดนโซ่อีกเช่นกันนะครับเดนโซ่เป็นผู้ผลิตให้โตโยต้าอยู่แล้วนะครับ ล้างนะครับ ล้างท่อทุกเส้นนะครับ อ่าใส่กิ๊กนะครับจะออกสีเขียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้ช่างเจใส่ ยู วี นะครับ พอใส่ ยู วี ปุ๊บมันจะกลายเป็นสีเขียว ว้าวนะครับซีลใหม่นะครับน็อตเป็นน็อตสแตนเลสไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ ทุกอย่างเบิกจาก อ่าเดนโซ่นะครับ ทุกอย่างเบิกจากเดนโซ่หมดเลยนะครับ มาดูอุณหภูมินะครับ ตอนนี้ลูกค้ามาแล้วนะครับ อุณหภูมิภายนอก สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ลมส่งตอนนี้ เก้าจุดห้า ยังเย็นได้อีกนะครับ แต่ว่า test ระบบเบื้องต้นก่อน ก็เย็นแล้วนะครับ เย็นแล้วนี่ฝ่ามือมาแล้วนะครับ อุณหภูมิห้องโดยสารนะครับ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก องศานะครับ ลมส่ง อ่า รถวิ่งมา หนึ่งแสนสองพันสองร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้คอมเพรสเซอร์ไหม้เป็นที่เรียบร้อย ลูกค้าต้องการซ่อมในรอบเดียวจบๆนะครับ ไม่ต้องการซ่อมซ้ำซากนะครับ ก็คงต้องบอกว่ายกคอมเพรสเซอร์นะครับ ยกใหม่เท่านั้น อ่า เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ยกระบบใหม่ก็รับประกันอะไหล่นะครับ สองปี รับประกันงานประกอบ หนึ่ง ปีนะครับ เสียนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เกินหนึ่งปีไปแล้วจะมีค่าบริการถอดประกอบนะครับ ตัวอะไหล่เคลมฟรีเปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับผม ส่งงานด่วนๆก่อนเลยนะครับ ขอบคุณครับ